เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ครูโรจน์ได้รับการบรรจุแต่งตั้งที่โรงเรียนคนทีพิทยาคม จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านด่านลันหอยวิทยา ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านด่านลันหอยวิทยาจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณ ยี่สิบห้า ปีครับ พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้เขียนย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนอุดมดรุณี เหตุผลในการเขียนย้ายก็ย้ายตามเมียนั่นแหละ <laughs> ปฏิบัติงานที่นี่ได้ตั้งแต่ หกสอง จนนี้ หกเจ็ด ก็ ห้า ปี รวมอายุราชการได้ทั้งหมด สามสิบสาม ปี
ก็ได้ สอบบรรจุนะคะ รับราชการนะที่โรงเรียนแรกก็คือโรงเรียน เขาวงพิทยาคารอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะบรรจุที่นั่นนะได้สาม สามปีนะแล้วก็เขียนขอย้ายมา ที่โรงเรียนอุดมดรุณีจังหวัดสุโขทัยได้ย้ายมาในวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย สามสิบสาม ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยค่ะได้อยู่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สองนะคะรวมทั้งหมดที่อยู่อุดมดรุณีก็สามสิบสี่ปีห้าเดือนค่ะ
พี่กันเริ่มรับราชการในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบที่โรงเรียนบ้านวังน้ำขาวที่อำเภอบ้านด่านลันหอยก็จากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านลันหอยปัจจุบันก็คือโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลันหอยจากนั้นพี่กันก็ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านเมืองเก่าศรีนราทิตโรงเรียนนี้อยู่นานหน่อยค่ะสิบสามปีจากนั้นพี่กันก็ได้มีโอกาสได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้บ้านหลังชื่อชื่อว่าอุดมดรุณีนะคะเป็นระยะเวลาสิบสี่ปี สำหรับอุดมดรุณีนะคะ พี่จำได้แม่นนะคะว่าย้ายมาวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีโอกาสได้ทำงานอยู่ในบ้านหลังใหม่ อยู่ในรั้วกรมท่าขาว ได้ทำงานร่วมกับคุณครูผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ ได้ถ่ายทอดระบบการทำงานในองค์กร และได้ทำงานร่วมกับน้องๆที่น่ารักนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นความประทับใจ นะคะ ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปี ที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ให้สิ่งดีๆหลายๆอย่างให้ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงาน เคยอยู่แต่โรงเรียนเล็กโรงเรียนประจำอำเภอพอมาอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดได้อะไรมามากมายทั้งระบบ ระเบียบ วินัยต่างๆขั้นตอนการทำงานในในในทุกๆเรื่องเลยครับ
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ความสุขให้ประสบการณ์ ให้ความภาคภูมิใจ เราเรามีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ก็คือเป็นรุ่นตอนตอนแรกนี้จะเป็นรุ่นครูรุ่นเก่าก็ได้เป็นเป็นพี่ และตอนหลังก็ท่านก็ได้เกษียณไปนะคะแต่ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ ส่วนรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆนี่ก็ก็ให้ความนับถือนะคะ ก็น่ารักนะทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้ประสบการณ์ในชีวิตแล้วก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบ้านจริงๆเนี่ยที่อยู่พิษณุโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ได้ยาวนานเหมือนที่โรงเรียนอุดมดรุณีนี่แหละค่ะ ความประทับใจเหรอคะ มันก็อย่างว่านะคะ มันก็มีทั้งสุขและทุกข์ปนกันอยู่แล้วในชีวิต แต่เราก็ปรับนะ ปรับให้ให้มีทัศนคติในการทำงานที่ดี ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน หรือเป็นกระทั่งเด็ก ต้องเข้าใจ เข้าใจเขา แล้วก็รู้ถึงความแตกต่าง แล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาที่เจอเข้ามาเนี่ย ผ่านเข้ามาให้ตรงจุดโดย โดยใช้สติเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความราบรื่นนะ ประสิทธิภาพในการทำงานที่ลุล่วงไปได้ดีค่ะ
สำหรับความประทับใจตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติราชการมา สามสิบเจ็ด ปี ก็มีความประทับใจหลายเรื่อง สิ่งแรกก็คือรางวัลสูงสุดในชีวิตที่พี่กันได้มีโอกาสเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ และได้รับเกียรติอย่างสูงสุดในการเป็นคุณครูผู้สอนภาษาอังกฤษดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดสุโขทัยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และหลังจากนั้นอีก สิบ ปีต่อมานะคะ พี่กันได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านเมืองเก่าศรีอินทราทิต และก็ได้รับเกียรตินั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง เกียรติทั้งสองครั้งนี้พี่กันรู้สึกภาคภูมิใจเพราะว่าเราได้มีโอกาสสอนเด็กทั้งสองระดับ ได้พบประเด็นปัญหาของเด็กประถมในการใช้ภาษาอังกฤษ เด็กมัธยมในการใช้ภาษาอังกฤษ พี่กันก็ได้คิดวิธีการนะคะที่ทำยังไงจะให้ลูกๆของเราเนี่ยมีความมั่นใจในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ตามศักยภาพของลูกเอง ตลอดจนลูกมีเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งจากสิ่งต่างๆเหล่านี้จากการได้รับรางวัล พี่กันถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งที่พี่กันไม่มีวันลืมและเป็นความภาคภูมิใจตลอดนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สืบเนื่องมา ก็คือการได้มีโอกาสเป็นวิทยากรในการจัดอบรมคุณครูภาษาอังกฤษ ของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอนต่างๆ พี่กันได้ค้นพบว่าคุณครูทุกท่านมีศักยภาพในการสอน เพียงแต่ว่าเรามาแชร์ประสบการณ์กัน และเรามาแบ่งปันกันอันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ไม่มีลืมเช่นกัน อีกอันหนึ่งตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีเต็มๆ ช่วงเวลาที่พี่กันมีความสุขที่สุดคือการได้อยู่ในห้องกับเด็กๆ สามารถเห็น ความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็กๆนะคะ ความภาคภูมิใจ นะคะ ที่เด็กๆเขาฉายส่งรอยยิ้มมาให้กับเรา แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาทำได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นประเด็นสำคัญใหญ่ๆที่พี่กันภาคภูมิใจที่สุดในความเป็นครูตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปีเต็มนะคะ
อยู่อุดมสิ่งที่ประทับใจมากสุดก็คือเรื่องของเด็ก เด็กเขาจะให้การต้อนรับและก็เป็นกันเองกับครูเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเราเนาะเป็นครูคณิตศาสตร์ก็พยายามทำอย่างไรให้เด็กได้มีทักษะมีความคิดที่ดีต่อคณิตศาสตร์ จะเห็นว่าเด็กๆจะเดินไปไหนจะเรียกครูโลดครูโลดตาโลด เราอยากให้เขาชอบคณิตศาสตร์เราก็เลยเป็นกันเองกับเด็ก สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือความเป็นกันเองของครูน้องๆนะได้พบเจอหน้ากันยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยทักทายกันนะอัธยาศัยดีกันทุกคน อันนี้ชื่นชมจริงๆ โรงเรียนอุดมดารณียินดีที่ได้มาอยู่ที่โรงเรียนอุดมดารณีครับ คงจะรู้สึกเหงา คงรู้สึกจะแปลกๆ เพราะทุกวันต้องตื่นตีสี่ตีห้าลุกขึ้นมาเตรียมอาหารการกิน เช้ามาก็ต้องเอาละขึ้นรถขับรถมาโรงเรียน พอพรุ่งนี้ไม่ได้มาโรงเรียนแล้ว น่าจะ <laughs> ความรู้สึกมันก็จะไปอีกแบบหนึ่ง น่าจะแปลกมากเลย จากที่เคยต้องกระวีกระวาดแต่งตัว เดินทาง เจอคนบนถนนขับรถขับลา มันมันต้องเปลี่ยนแปลงของตัวเองอีกเยอะครับ
ก็คงจะไม่ชินเนาะเฮ้ยตื่นเช้าขึ้นมาต้องขับรถมาโรงเรียนแต่ตอนนี้เช้าวันที่หนึ่งเนี่ยพี่กันไม่ต้องขับรถมาโรงเรียนแล้วคิดว่าก็คงจะใช้เวลาปรับตัวนิดนึงก็จะใช้เวลาช่วงสั้นๆตรงนี้พักผ่อนค่ะไปเยี่ยมครอบครัวไปเยี่ยมเพื่อนซึ่งก็เกษียณในปีเดียวกันเหมือนกันนะคะเพื่อนเล็กๆที่เรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วก็มัธยมเนี่ยค่ะเรานัดหมายกันละเราจะใช้เวลาฟื้นความหลังกันนิดนึงเมื่อเสร็จจากช่วงนั้นแล้วพี่กันก็มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะว่าพี่กันจะศึกษาเพิ่มเติมต่อในด้านจิตวิทยาทักษะในการดำเนินชีวิตของลูกๆรุ่นใหม่ในสังคมยุคปัจจุบันที่มันเปลี่ยนไปถ้าพี่กันได้ใช้ความรู้ตรงนี้ครูกัน พี่กันของน้องๆครูกันของเด็กๆเนี่ยได้ใช้ความรู้ตรงนี้ก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์และจะยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่บ้านอุดมดรุณีหลังนี้เนี่ยจะเรียกใช้พี่กันได้ตลอดเวลาเลยนะคะขอให้ส่งเสียงมาจะมาในทันที
ก็รู้สึกว่าต้องเหมือนก็มันขาดหายอะไรไปเนาะคือแทนที่ตื่นเช้ามาเราต้องรีบมาโรงเรียนชีวิตก็จะ อาจจะหายไปอย่างหนึ่งชีวิตก็จะ slow life ขึ้นนะคะไม่ต้องรีบเร่งในการทำงานอาจจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งก็ต้องปรับตัวระยะหนึ่งอะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็มีความภาคภูมิใจ นะในหน้าที่การงานแล้วก็พยายามจะ นึกถึงและถ้าเกิดมีอะไรที่ต้องการเรียกใช้หรือขอความร่วมมือก็ก็จะให้ความร่วมมือนั้นค่ะ
สุดท้ายก็ขอฝากไว้ว่าพี่กันมั่นใจเชื่อมั่นในพลังและคุณค่าของน้องๆทุกคนที่จะช่วยกันดูแลบ้านของเรา บ้านหลังงามนามอุดมดรุณีจะคงอยู่คู่แผ่นดินสุโขทัยคงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไป ด้วยรักและเชื่อมั่นในน้องๆทุกคนจากพี่กันนะคะ สวัสดีค่ะ
รักนะอุดมดรุณี จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย